นางเอกข่อย นางเอกข่อยคือนอนสบายแท้ นอนเหยียดครึ่งหนึ่งอยู่ เจอกันหน้าเซเว่น
ตรงวัดคุณเรือกัน
เจอกันหน้าเซเว่น
นี่นะครับ อ่า เรามีคำตอบมานะครับสรุปมา
ไม่มาครับไม่มา ไม่มา
ชิดปากแปรไม่มา
เฮ้ย นางรำด้วยเหรอน่ะ ไปรำที่
เขาจะเอาลำบ่ายสาม
น่ะคอยบอกแล้ว
เอา
ลำใบสาม
อันนี้ก็นางรำด้วย
เออนางลำนางลำ
นี่ก็
มาแต่ family บ้านนาครับผม อืม
กล่องงามๆแต่ว่า
โอ้ยทั้ง
ยี่ห้ออย่าง
ฮะ
ยี่ห้ออะไร
ซัมซุง มาสิเข้าไปเลยป่ะเนี่ย
เข้าไปพร้อมๆกัน
เข้าไปแล้ว
อืมเข้าไปเลยป่ะ
เดี๋ยวคอยได้เป็นนาทีสักก่อน
เดี๋ยวเข้าไปที่นา
อ๋อแปดนาทีป่ะ ก็ อ่ะ <laughs> ซ้ำนี่ก็เป็นกระแสเนาะ แค่นี้ก็เป็นกระแสเนาะ ก็ได้ กับพากันได้คนละคลิปสองคลิปไปแล้วครับผม นะครับ ก็ได้พากันได้คนละคลิปสองคลิป เนาะ ก็ พ่อได้คลิปเนาะ อืม พ่อได้คลิปมันละ <laughs> พ่อปายานเพิ่นได้มีคลิป อ๋อปายานแกแกก็พูดถูกนะ ปายานแกก็พูดถูกแหละอืมผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้นั่นหรอก แฟมไอชิดปากแปรไม่ได้มาครับมาแต่ family บ้านนา <coughs> ชิดปากแปรไม่ได้มาครับผมมาแต่ family บ้านนา ที่จริงอ่ะใครจะไปใครจะมาน่ะมันเอาจริงอ่ะ มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนะ ใครจะไปใครจะมาใครยังมีความศรัทธาอยู่หรือใครอะไรนั่นก็ ก็อย่างที่บอกแหละครับผม เนาะ จะมาเพราะอะไร แต่มันก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมใครจะไปใครจะมาก็เรื่องธรรมดาแหละ อืม <laughs> คน เขาเขามาบอกผมว่าผมโดนแขวนก็ก็ดีก็ยังดีก็ยังอยู่ใน อยู่เขาเรียกว่าอะไรล่ะก็นะ ช่วยๆกันฮะพอให้ได้อ่าอะไรนะ พอให้ได้มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พอได้ทุกคนเขาจะได้มีคอนเทนต์เออ ทุกคนจะได้มีคอนเทนต์อืมมีคอนเทนต์ทำ จะได้ไม่ไม่ต้อง ซีเรียสคิดหาคอนเทนต์อะไรช่วงนี้ก็มีคอนเทนต์ธรรมดาแหละครับผมงาน งานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนะ ผมก็ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอมาแล้วผมนัดเจอกันกับพอลลี่อยู่ เซเว่นนะครับผมนัดเจอกันที่เซเว่น นะครับ นัดเจอกันกับอ่า พอลลี่ช่างตั้มที่เซเว่นเมื่อกี้นี้นะครับผม กับ นั่นแหละ ผมก็ได้ เอ่อเขาเรียกว่ามาเงียบๆอุตส่าห์มาเงียบๆแล้ว อุตส่าห์มาเงียบๆแล้ว ก็ยังมีคนเอ่อทำให้รู้ทำให้นั่นอยู่ยังมีคนมาถ่ายอยู่ อุตส่าห์มาเงียบๆก็ยังมีคนมาถ่ายอยู่อุตส่าห์มาเงียบๆก็ยังมีคนพูดถึงอยู่ว่าไม่มา ก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับที่ยังพูดถึงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมก็ฝากปยาน <laughs> หยอกหยอกหยอกป้าเออกันหยอกปยานเราซื้อหรอกครับผม เราก็ว่าถือกันลาชื่อแปลกๆไม่มาครับผมมาแต่ Family บ้านนาครับผม ก็ถูกนะ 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 เดี๋ยวต้องรอช่างตั้มกับพอลลี่กันเนี่ย เมื่อกี้ออกมาก่อนออกมาก่อนแล้วเราก็ เลยไฟแดงก่อนไง ก็มาถึงแล้วล่ะครับมาถึงแล้วนะครับมาถึง นี่แหละมาหอดนี่แล้วครับผม มาถึงจำปาดงแล้วนะครับผมเนาะอืม ก็ถาเบิงนะครับถาเบิง ถาเบิงว่ามูมูเพื่อ จะมีคนทักหรือเปล่า เออ เมื่อเช้า เออมีคนแขวนก็ว่าบางคน มาไม่มีคนทักคุยกับใครไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม นะผมก็ไม่รู้ล่ะ แต่สำหรับผมแล้ว มันจะมีใครทักหรือเปล่า <laughs> สิมีคนทักข่อยบ่นอ เอออันนี้คือมันน่าสงสัยเด้ สิมีคนทักเข้าบ่นอ อืม สิมีคนทักเข้าบ่นอ เอ้า พอหลีก็สั่งตามคือศาสตร์เหรอวะ ติดไฟแดงข้างในมาบ่เหรอเพิ่นนี่ไหม ติดไฟแดงอันนี้ ขับรถล่อพอหลีกับสร้างต่ำนะครับผมเนาะ ขับรถรอพอลลี่กับช่างตั้มนะ เขาบอกว่าให้เข้าไปพร้อมกันว่ากันวะ อืม <coughs> เขาบอกว่าให้เข้าไปพร้อมกัน อืม ขับรถรออยู่ ก็ มาก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เห็นเป็นไรนะ หรือไม่มาก็ไม่เห็นเป็นไรนะ แต่ทำไมทำไมถึง <laughs> แต่ทำไมทำไมถึงมีคนพูดว่า เออพูดนั่นพูดนี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวถ้าจริงๆอ่ะถ้าผมมาเดี๋ยวก็มีคนพูดอีกเออ เห็นผมมาก็จะมีเอาไปพูดอีกแบบหนึ่ง คือที่จริงแล้วเรามาใน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มาในน้ำไอ้ ลูกหลานปูแหละมาหอดแล้วโอ้ก็จะติดไฟหอดนิดนึงตัวนี้หอดนิดนึงได้ครับผม เขาติดไฟถึงนี่นะครับผมเนาะ อืมตอนนี้ก็น่าจะเปิดเพลงกัน ดัง ตึมตั้มตึมตั้มนะครับผมเนาะ อืม โอ้ดูก่อนว่าเขามีอะไร เขามีอะไรโอ้วันนี้มีนางรำอ่ะ วันที่สิบธันวาติดป้ายโอ้มันติดป้าย เพิ่นติดป้าย มาแล้วบ่ สั่งต่ำมาแล้วอ๋อถึงแล้วนะครับผม สั่งต่ำมา สั่งต่ำ เนี่ยผ้า เราแนมผู้ใดว่าขับรถเขามาเนี่ยวะ เนี่ยผ้าเราแนม เนี่ยผ้าเราแนม สวัสดีครับ <laughs> บ้านไฟจอดรถเนี่ย
รอก็เก่า
รอปะ
รอ
รอนะ
<laughs>
ผมรอนะ
จ้า
รอป่ะเนี่ย
รอแหละเนาะคน
รอคักปะ
<laughs> เออน่าเสียง
ผมรอคักปะ ผมรอคักปะ